สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้อยู่ในหน่วยการเรียนรู้สมาชิกประเทศอาเซียนนะคะ และในวันนี้คุณครูหลิวก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำทักทายอาเซียนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้สมาชิกประเทศอาเซียน วันนี้เรียนรู้เรื่อง คำทักทายอาเซียน สมาชิกในกลุ่มอาเซียนของเรามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 10 ประเทศนะคะ แต่ละประเทศก็จะมีคำทักทายที่แตกต่างกันออกไป เช่น ประเทศไทยพูดว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปร้องเพลงคำทักทายอาเซียนกันนะคะ เด็กๆมาฝึกร้องไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
มารู้จักกล่าวคำทักทาย คำทักทาย กลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทย น้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือ Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta กัมพูชา សួស្តី ชาวพม่า မင်္ဂလာပါ สิงคโปร์ 你好 สบายดีคือประเทศลาว แล้ว Xin chào คือเวียดนาม อินโดนีเซีย Selamat siang จงจำไว้ให้ดี มารู้จักกล่าวคำทักทาย คำทักทาย กลุ่มอาเซียน มารู้จักกล่าวคำทักทาย เรามาเรียนรู้กัน สวัสดีคือประเทศไทย เราคนไทย น้ำใจดี มาเลเซียเหมือนกับบรูไน คือ Selamat datang ฟิลิปปินส์ Kumusta กัมพูชา សួស្តី ชาวพม่า မင်္ဂလာပါ สิงคโปร์ 你好 สบายดีคือประเทศลาว แล้ว Xin chào คือเวียดนาม อินโดนีเซีย Selamat siang จงจำไว้ให้ดี
เพลงคำทักทายอาเซียนก็จบลงไปแล้วนะคะ ใบงานวันนี้ให้เด็กๆระบายสีภาพธงชาติประเทศอาเซียน ในใบงานเป็นธงชาติของประเทศอินโดนีเซียนะคะ ธงชาติประเทศอินโดนีเซีย แถบข้างบนจะเป็นสีแดง แถบข้างล่างจะเป็นสีขาวนะคะ เด็กๆต้องระบายสีให้ถูกต้องตามที่คุณครูบอกด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วท่านผู้ปกครองอย่าลืมช่วยคุณครูประเมินผลงานให้เด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ